โอ้ยดำเบิดแล้ว สุกแล้วสุกแล้วฮะ ตำแจ่วจ้ะ อืม ปลาแดกเป็นโตจ้ะ ตำแจ่วจ้ะ ผงนัวค่ะใส่ผงนัว น้ำปลาจ้ะน้ำปลา เสร็จแล้วค่ะ แจ่วค่ะ แจ่วพริก แจ่วพริกเอ่อ แจ่วพริกดิบ มาค่ะมา ตำแจ่วเด้อจ้าเด้อนี่พี่น้อง แจ่วบักพริกดิบจ้ะ แจ่วพริกดิบ มีหน่อไม้ มีต้มหน่อไม้ ผักเกษตรผักแป้นเด้อจ้าเด้อ ผักแป้น ผักเกษตรอ่อนผักเกษตรยอดจ้ะมา แกง แกง แกงหน่อไม้แกงบอน แกงบอนหวานนี่ค่ะ ใส่เห็ด ใส่เห็ดอ่า เผาะจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา กินด้วยกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้นำ แกงหน่อไม้ หน่อไม้ใส่ ใส่หน่อเดียวจ้ะ แล้วก็มีบอนจ้ะ มีบอนหวานเด้อจ้าเด้อนี่ มีผักขาผักอีตู่นี่แหละค่ะ จ้ะ แล้วก็จะมี เห็ดเผาะแล้วก็จะมีเห็ดหูหนูเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะมาแซ่บค่ะแซ่บมาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ นี่ค่ะ แจ่ว แจ่วกับปลาแดกเป็นโตเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเห็นปลาแดกบ่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ นี่ตอนมันค่ะ ตอนปลาแดก แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มากิน แกงเห็ดนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องแซ่บๆนัวๆจ้ะ เข้มข้น มาค่ะมา อร่อยค่ะ อร่อย ขอบคุณพี่น้อง ทั่วโลก ที่มาเยี่ยมมาชมมาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณมากมายเด้อจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บค่ะแซ่บ มากินด้วยกันบ่ว่าสิเป็นเมืองไทยเมืองนอกยุโรปเอเชีย มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บค่ะแซ่บ โอ้ย โทรศัพท์ข้อยเป็นหยังคือมืดแท้น้อ มัวมัว มาค่ะมา ถ่ายก็บ่สะดวกปานใด มืดอยู่จ้ามืดมืดมืด คือให้สิให้เปิดแฟลชบ่ฮึ จั่งใด มาค่ะมา เป็นตาแซ่บค่ะ แกงน้อยน้อย อ๊อเจาะใส่น้ำ อ๊อเจาะแอ๊ะจ๊ะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจาะจ้ะ เค็มเค็มว่าซั้น มาจ้ะมา แซ่บค่ะแซ่บ พี่น้องเอ้ย นี่กล่องข้าว สามกล่องค่ะ กินบ่เบิดดอกค่ะข้าวสามกล่องผู้เดียว แต่ว่าลูกหลานหลายจ้ะ ลูกหลานออกมาเล่นนำ ลูกหลานเยอะ มาค่ะมา กินข้าวด้วยกันจ้ะ แซ่บค่ะแซ่บ ถ่ายให้ดูสวยๆงามๆเลยค่ะ เออ กล้องไหม แจ่วค่ะแจ่วปลาแดกเป็นตอน โอโลเอเหล่ ผักก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ส่ำที่เห็นล่ะค่ะ มาจ้ะมา กินข้าว ด้วยกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ น้ำดำปื้อเลย แกงเห็ดหูหนูนำ ตามนี้ล่ะค่ะ พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ